สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะเราจะมารีวิวขายกวักมรกตนะคะ ก้านนี้มีทั้งหมด 2 4 6 8 10 มีทั้งหมด 10 ใบนะคะ เป็นดำด่างชมพูสวยมากค่ะ ราคาที่ขายนะคะรวมส่ง 5,900 บาทนะคะ 5,900 บาท และกระถางนี้ค่ะ เป็นกวักมรกตดำด่าง ดำด่างส้มนะ เราขายในราคา 8,900 บาทค่ะทุกคนกำลังจะมียอดใหม่นะ 8,900 บาท ส่วนกระถางนี้ ตัวใหญ่มาก ถ้าเพื่อนรับนะคะ เราก็ขายให้ในราคา 299 นะคะ 299 เป็นกวักมรกตยอดทองค่ะ กวักมรกตยอดทองเรามี 2 กระถางนะคะ กระถางนี้ สวยมาก หัวใหญ่โกดใหญ่สวยมากๆ ต้นนี้เราขาย 280 บาทนะคะ ส่วนกลุ่มนี้เป็นกวักมรกตด่างดำ ยอดนี้คือยอดที่กำลังขึ้นมาใหม่นะคะ ยังไม่มีรากเพราะว่าเราเพิ่งชำนะทุกคนนะ เราเพิ่งชำ ส่วนใบนี้นะคะเราเปิดขายในราคา 399 บาทรวมส่ง ใบนี้ 299 ใบนี้ 250 นะคะ เป็นกวักมรกตดำด่างนะ ดำด่างที่ใบเขาด่างน้อยนะทุกคน ก้านนี้ก็ราคา 250 บาทนะคะ เอาไปปลูก เอาไปลุ้นดูกันค่ะ นี่ก็ 250 บาทนะคะ ส่วนกรีนนะคะ ใบนี้ 199 ใบแข็งมากเลย กลุ่มนี้เพิ่งชำนะทุกคนนะ ยังขายไม่ได้นะ เพิ่งชำได้ประมาณ 3-4 วันนี่แหละ ส่วนกรีนใบนี้นะคะ ราคา 150 บาท กรีนกระถางนี้ 2 ใบนะคะ 2 ใบ 299 ค่ะ ส่วนกวักมรกตแคะนะคะ ใบนี้เราขายในราคา 850 บาทนะคะ แคะด่าง อันนี้แคะด่างน้อยนะ ราคา 850 บาทเหมือนกันค่ะ หัวใหญ่แล้วนะคะ ส่วนต้นนี้นะคะ ต้นนี้เป็นกวักมรกตดำด่างนะทุกคนนะ ดำด่าง ต้นนี้เราขายในราคา 899 แล้วกันค่ะ แต่ละคลิปอาจจะราคาไม่เหมือนกันนะทุกคน ประมาณว่านึกอยากขายเท่าไหร่ก็ขายประมาณนี้นะ อันนี้ก็หัวใหญ่แล้วนะ หัวใหญ่แล้ว อันนี้เขา899 950แล้วกันค่ะ 950 เพราะว่าเขาด่างสวย เห็นชัดเลย 950 นะคะ ส่วนกระถางนี้นะคะ มีเจ้าของแล้วนะ จะเดินทางไปที่ จังหวัดนนทบุรีนะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะ กำลังมียอดใหม่ ส่วนกระถางนี้นะคะ เราเปิดขายในราคา 1,100 บาทนะคะ ดูหน่อขึ้นมาใหม่ กระถางนี้ 100 บาท และกระถางนี้ค่ะ กระถางนี้ 799 นะคะ 799 หลังใบเห็นไหมคะ 799 และกระถางนี้ค่ะ จะเดินทางไปกรุงเทพมหานคร ด่างสวยนะเนี่ย ไปกับหอมเลยต้นนี้ เวลาปลูกหอมเลยต้องให้แดดแบบ แดดเต็มร้อยนะคะ เพราะว่ากระถางนี้เราปลูกแดดร้อยค่ะทุกคน ถ้าเรา ไม่ปลูก แดดร้อยนะคะ หอมเนี่ย ใบเขาจะไม่แข็งแรงนะทุกคน ใบเขาจะไม่แข็งแรง กระถางนี้เราเน้นหอมเลย เราไม่ได้เน้นกวักมรกตนะ เราต้องการดูแลหอมเลย เพื่อขายแล้วก็เก็บไว้กิน ดังนั้นจะสังเกตได้ว่าไม่มีปุ๋ยออสโมโคสหรือว่าสารเร่งนะคะ เพราะว่าเราปลูกผักไว้กินเอง ส่วนต้นนี้ก็ด่าง ด่างสวยนะ น่ารักดี หัวใหญ่โขดใหญ่ด้วย จะเดินทางไปกรุงเทพมหานคร อมรรัตนโกสินทร์ ใบแข็งมากเลย ชอบหอมเลย ไม่ได้ชอบกวักมรกต <laughs> ปลูกหอม เอาไว้กิน ส่วนกวักมรกต ปลูกแซมไว้เฉยๆค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ ชอบหอมเลย